สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ โฟกัสวันนี้เราก็จะมาเล่นปากัวกันนะครับ ซึ่งมันมีกี่ด่านเราก็ไม่รู้แต่ เดี๋ยวผมน่าจะบอกวิธีการโหลดไว้ใต้คลิป แต่มีคนบอกว่าอยากให้ผมเปิดเสียงเกมเลยงั้นก็เปิดเสียงเล่นกันเถอะ เฮ้ย เดี๋ยว เสียงเดวันย่าเป็นเสียงแบบนี้เหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เฮ้ย ผมไปอ่ะเสียงอะไร เสียงไฟ เสียงไก่ แต่ผมเพิ่งรู้เลยเสียงเดวันย่ามันเป็นแบบเนี้ย เฮ้ย อ่ะไม่งั้นเพื่อไม่งั้นเราก็ เฮ้ย เสียงเดินมามันเป็นกลึกเหรอ หรือว่าเสียง ไปถึง เรากดเลยได้ปะได้ โอเคน่าเขาน่าจะให้เราเริ่มตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นด่านเหมืองแร่เนาะ แล้วก็เออตรง เรามาผิดทางปะ ผมก็ไม่ค่อย ผมก็ไม่ชอบเล่นด่านปากัวซะด้วยสิ แป๊บแป๊บแป๊บผมขอลองทดสอบแป๊บนึง เขาไม่ให้เราโกงด้วย ไม่ได้ก็จะโกงสักหน่อย โอ้ย แค่ด่านสองนี่ผมก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว โอ้ยากจริง แต่แล้วต่อไปนี่คือด่านเห็นให้เราไปไหน เขาน่าจะให้เรากระโดดดึงๆไปตรงนู้น เสียงอะไรอ่ะ จะให้เราเล่น มันบล็อกสลามนะครับ อ๋อ อันนี้ด่านที่สามแล้วใช่ป่ะน่าจะใช่แหละ ทางนั้นสุดแล้วก็วิ่งแล้วโดด ผมเล่นปากกัวกากนี่ไงครับผมเป็นคนที่เล่นปากกัวกากมาก คือผมไม่ชอบเล่นปากกัวแล้วผมไม่เก่งอยู่แล้วไง อ่ะถอยหลังให้สุดเล็งดีๆแล้วก็ อ๋อ แล้วเมื่อกี้เราได้ยังไงไม่รู้ ได้แล้ว ได้แล้วไหนต่อนี่ไงปุ่ม อืมเขาให้กระโดดมาทางนี้ก่อนแน่เลยใช่ เออ ให้น่าจะให้กระโดดมาทาง easy นี่นี่ ด่านนี้เท่าไหร่แล้ว เราไม่เลยนะครับเออ อืมเราต้องไปทางไหนอ่ะ เขาให้ เขาให้ลงไปเหรอ ทางนู้นเหรอ ใช่ เราถูกได้ไงไม่รู้ เออ อันนี้เจ็บ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย ไม่เป็นไร โอ้โห ไม่ ไม่เป็นไรครับ นี่ easy อยู่นะ กดไม่อ๋อ กดได้ละ สถานะไฟมันยังไม่หายไปอี ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย เสียงโดนบล็อกเป็นแบบนี้ เดี๋ยว เออ เราจะให้งั้นกระโดดทางนี้ แล้วก็กระโดดทางนี้ เขาน่าจะให้กระโดดไปทาง นั้นไม่ถึงอ่ะ โอ้ย กี่ด่านแล้วเนี่ย ยาก โอ้ยังยาก โอ้ยังยากเลย อ่ะแป๊บแป๊บเราต้องเราต้องมาเอียง เอียงประมาณนี้ ไม่ถึงอ่ะมันให้กระโดดยังไงอ่ะ หืม ถึงแล้วได้ไงไม่รู้ โอ้ ได้ยินเสียงแกะกี่ด่านแล้วเนี่ยปาไปกี่นาทีแล้วไม่รู้ แล้วเราก็มาถึงข้างบนแล้ว มาถึงก็ถ้าใครกระโดดไม่ได้ผมว่า ถ้าใครกระโดดไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะ ผมก็น่าจะกระโดดไม่ได้แหละเนาะเอ้ยเออถ้าใครกระโดดไม่ได้คือผมว่าโอเคได้เย่ อืม น้ำแข็ง เดี๋ยวขอ เราจะโดดไปทางโน้นเออค่อยโดดทางนั้นหรือเปล่า น้ำแข็งบ้านี่ อู้ขุดได้ นี่โซนจริงๆ ไอ้เหี้ย อียะ เขาให้กระโดดยังไงเนี่ย แล้วเราก็มาถึงแล้วกดปุ่มได้ไหมชาแดนโอ้ได้ไม่ต้องกดไปถึงตรงนั้นเลย เอออันนี้น่าจะ เอาเอาเอาแล้ว เอ้ยอ่า เขากระโดดถึงเขาให้เขาให้ ชุบ กด นี่ ต่อไป เฮ้ยหวัดดีนอนม้าเฮ้ยนอน ตัวอะไรนะนอนลาปะ เขาให้ทำอะไรอ๋อเดี๋ยวขอ ดูสภาพภูมิประเทศก่อน เขาให้กระโดดเอ้ยตรงนั้นน่าจะใช่มีปุ่มมีปุ่ม เอ้ย นี่กระโดดลงไป ไม่นะกระโดดไม่ได้ในนี้มีของไหมไม่มี โอ้ย ไอ้ยะ ได้แล้ว กด เออใช้ด้วย เออ อืม ต้องน่าจะไปตามจุดที่เขาบอกนะ ทางนู้น กดได้ได้ไม่ต้องกระโดดถึงตรงนั้น เสียงอะไรอ่ะน่ากลัว มันน่ากลัวมากครับ กด เรียบร้อย มาถึงบล็อกนี้กว่าจะถึง ผมใช้เวลาสิบนาทีจริงๆ กดเออกดเลยได้โอ้โหนี่ ขอโกงนิดตรงนี้ก็คือไม่รู้ใช้ทำอะไรน่าจะเริ่มจากตรงนี้แล้ว เราไม่ต้องเริ่มจากตรงนั้นนี่ ไฟอีกแล้วเหรอด่านนี้เราเคยผ่านมายังนะ แล้วปุ่มมันอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยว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  ปุ่มอยู่ไหนแป๊บแป๊บแป๊บผมขอหาปุ่มก่อน ครับปุ่ม ปุ่มนายอยู่ไหนอ่ะ เออปุ่มนายอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหลปุ่ม ปุ่มอยู่แถวนี้สักแห่งเฮ้ยเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาหลอกให้เรากระโดดตั้งนานโว้ โอเคเขาไม่ได้หลอกให้เรากระโดดครับ มันต้องลงไปทางนั้นโอ้โห กดปั๊บขอรอไป อีกแล้วนี่แค่เราหาเองอีกแล้วแล้วผมจะหาเจอไหมเนี่ยชาตินี้เนี่ย แล้วผมจะหามันเจอไหมโอเคอย่างน้อยเขาก็ทิ้งทางแล้วผมจะหาเจอดูดิเห็นไหมแถวนี้ไม่เห็นมีอะไรดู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 เนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูสิคุณ ผมจะหาทางเจอไหมเนี่ยโอ้ปุ่มมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นโอเคโอเคบทแล้วเจอเลย ขอไม่ขอขอไม่อยากกระโดดแล้วว่ะกดปุ่มเลยได้ไหม โอเคคงทำไม่ได้เออ ผมเผลอไปกดอะไรเปล่า กด อืม โอ้มีบาเรียกันเออ กดตุ๊บนี่ด่านอะไรอ่ะ ให้หาปุ่มอีกแล้วนี่ไง อ้ายเขาเอาบาเรียมากั้นอีกแล้ว เปิดได้ โอเคเขาเขาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว เขาให้ทำอะไร เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ผมขึ้นได้นี่ ขึ้นได้ อ๋อ เขาให้เราขึ้นอันนี้ โอเค เปิดแล้วกระโดด ให้เราเดินไปเลยใช่ไหม ใช่ใช่กดปุ่ม ด่านไหน เขากั้นเราอีกแล้ว ผมเขาผมเรานะเขาก็เราจะให้เราเรากระโดดไป เขาน่าจะให้เรากระโดดไปทางนั้น หนึ่งสองสามกระโดดเออ โอเค อืมอีกแล้วเหรอ ด่านนี้เราเคยผ่านมายัง ด่านนี้เราเคยผ่านมายัง เราเคยผ่านไปแล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อคนละคนละด่านกันอันนี้สีน้ำเงิน อันนั้นสีอะไรไม่ ผมมองไม่เห็นช่วยด้วย กด เออ เตียงนอน เออ นั่นป้ายเขียนว่าอะไร อ๋อ ช่างมันขี้เกียจอ่าน ผมควรกระโดดตรงนี้ใช่ไหม ใช่ มันก็เด้งได้ใจดีจริงๆ แล้วเราก็มาถึงจุดนี้ นี่แน่ ความเป็น ผมใช้เวลานานแล้ว ความเป็นจริงในคลิปมันต้องดูแป๊บเดียวอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ย ปุ่ม อีกแล้วครับ เขาห้ามเราอีกแล้ว กด เออ อ่า กินได้ แต่เราไม่ควรกินครับเชื่อผม เออ ผมกระโดดบนถึงจุดนี้แล้วปุ่มอยู่ไหนอะปุ่ม ปุ่มอยู่ไหนปั๊บปั๊บปั๊บใช้ ผมขอสแกนหาก่อน ไม่เจอปุ่มอ่ะ ผมไม่เจอปุ่ม เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวขอสแกนหารอบนึง อ๋อ นี่ไงเจอปุ่มแล้ว โอ้โห ตาถั่วจริงๆ ขอโทษ หินน่าอายมาก เมื่อกี้ทำไมตัวผมจม บอสวิเทอร์ เขาต้องวางกับดักไว้เหมือนเดิมแน่เลย เขาให้เรามากระโดดบนหัวพวกเนี้ย ผมไม่อยากจะคิดเลยถ้าหัวสามอันมันรวมครบกันได้ยังจะเกิด หึ แล้วเราก็ถึงในที่สุดทดากด ทำอะไรเอ่ย เขาทำอะไรอ่ะกระดังนี้อ่ะ และจนกว่าเราจะมาด่านใหม่ได้โอ้โห อุ้ยตรงนั้นเอ้ย อย่าไม่ได้ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ด่านต่อไปฮะเย่ คงง่ายๆอยู่มั้ง กดไปทางโน้น ผ่านมาได้แล้วกด น้ำแข็ง หึ ผ่านมาได้แบบ งงๆผ่านมาได้แบบงงๆเสียงมันมีตัวอะไรอ่ะที่ไม่ใช่นั่นจะไม่เสียงพ่อค้าเราแล้วแหละ เปิดเสียงแล้วหรอเหมือนกันนะเนี่ย ผมไปหลุดอยู่โลกอ๋อ อ่าฮะ แล้วเราก็ถึงในที่สุด นี่ไงพ่อของเรา เขาเริ่มจากตรงไหนเนี่ย ดูหน่อยครับขายแล้วบ้าง <laughs> พ่อของเรามาเกิดอยู่ในสนามปากัวนั่นไง อ๋อ ฮะ ขอของหน่อยครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง มานี่ฮะ นายเป็นสัตว์เลี้ยงเราแล้ว พ่อไม่ต้อง อี เราต้องไปทางนั้น ขอ นี่ขอใช้สมองอันขอใช้สมองใช้ฉลาดของผมคำนวณคิดของใช้สมองหนึ่งหมื่นล้านไอคิวของผมคิดหน่อยว่าต้องไปทางไหนต่อ เสร็จแล้วน่าจะไม่ต้องมาทางเมื่อกี้แล้วครับ แล้วเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็อยู่ อันนี้น่าจะเป็นบาเรียอย่าไปขุดมันไม่งั้นเราอาจจะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ จากความสมองฉลาดของผม ทำไมก็ได้กระโดดไปทางนั้นให้ถึง มันต้องใช้ทางอื่น คงอีกยาวนานเหมือนเช่นเคยครับ โอเคครับ ถึงตรงนี้เราขอโกงกับชีวิตหน่อยสิ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้มานี่ละ ที่เมื่อกี้คือการโกงกับชีวิตแล้วไฟก็ยังไม่หาย น่าจะต้องเราจะไม่รักชีวิตก็ได้ เราจะไม่ใช้ทางลัดชีวิตก็ได้ ขี้ไม่ใช่ทางลัดชีวิตก็ได้ เอ้ย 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 ในที่สุดเราก็มาถึงด่านต่อไป ไม่รักชีวิตก็ได้ นี่ นี่แบบนี้ไม่เรามีเส้นทางลัดชีวิตบ้างเลยเหรอ เราก็ถึงไปที่เรียบร้อยฮะ เหตุผลที่เวลามันเริ่มนับใหม่ถ้าสังเกตดีๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้เมมผมเต็มพอดี แล้วมันก็หยุดถ่ายพอดี โอเค ต่อ เด้อ ผมมาผิดทางเหรอ ใช่ ผมมาผิดทาง อี เขาไปทางไหน แล้วปุ่มอยู่ตรงไหน ถูกไหมเนี่ย อ๋อ easy easy บ่นไปอย่างนั้นแหละ ทำไมนี้ไม่เป็นรู อืม ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ทำกินน่าจะง่ายอยู่นะ เอ้ยอะ มันจะใกล้ถึงจุด หมายปลายทางของเราแล้ว ด่านนี้ก็ easy อยู่เพราะมันใหญ่ เอ้ย เราอยู่ไหน อ๋อ เราอยู่ตรง เปิดไปเพื่ออะไรไม่รู้ ถ้าเขาให้กระโดดไปเปิดโชเกอร์ไปนี่ผม เมื่อกี้จะมักง่ายกับชีวิตซะหน่อย เอ้ย ไม่มักง่ายไม่ได้ ร้องไห้แล้วนะ อีหยัง ไม่มักง่ายกับชีวิตก็ได้ มาถึงด่านต่อไปแล้วโอ้โหอีกนานไหมเนี่ย ถนน เขาไม่บอกอะไรเลยเหรอแค่นี้นะนะ จุดที่เราจะเริ่ม อ่ะผ่านมาได้ไงไม่รู้ สเต็ปของ สเต็ปของผมครับ กระโดดไปที่สีแดงตรงนั้นให้ได้ ถึงแล้วนี่ ให้ทำอะไรเอ่ย ด่านต่อไปฮะดูน่ากลัวแปลกๆเนาะ ดูน่า ดูน่ากลัวมาก นี่คือกรง spawn monster แค่นี้มันก็ยังยากแล้วครับ โอ้ ผมบอกแล้วผมเล่นปากัวไม่เก่ง นายอย่ายากให้เราสินายอ่ะอี ยากมากเลยอี กด เออครับอีกยาวไกล เฮ้ย วิ่งเปรี้ยวครับวิ่งเปรี้ยว งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ด้วยไปสำหรับแค่นี้ bye bye โอเคไม่มีค่ะวันนี้ bye bye แต่วันนี้ bye bye ค่อยเจอกันใหม่ครับ เย่ เดี๋ยวผมค่อยจะเดี๋ยวผมก็ไปบอกถ้าใครอยากโหลดก็ไปดูที่คำอธิบายใต้คลิป ไม่ใช่ใต้ปิ๊บเอ้ยใต้คลิปครับไปดูครับที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับถ้าใครอยากได้ก็ bye bye อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วย